คราวนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น วัน ดี motion เหมือนกันนะเป็นการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ วัน ดี motion นะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวแกน x คราวนี้ก็บอกว่าไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกนะครับผ่านตัวเมืองเล็กๆนะครับ แล้วเขาก็เร่งนะครับเร่งรถของเขาเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยด้วยความเร็วด้วยความเร่งคงที่ สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองหลังจากที่เขานะครับออกจาก city limit after he leaves the city limits นะครับ at the time t เท่ากับศูนย์ที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ยเขาอยู่ที่ทางตะวันออกของ city limit sign post เนี่ยห้าเมตรนะครับขณะที่เขาเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกนะครับด้วยความเร็ว สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับคราวนี้ลองมาวาดรูปนิดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราวาดแกนนิดหนึ่งก็ได้นะครับแกนนิดหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแกน y เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับเราก็บอกว่าให้เป็นแกน x นะครับแล้วก็บอกว่าไอ้ sign post เนี่ยไอ้ตัว city limit sign post เนี่ยนะครับเราก็ต้องวาดนะครับสมมติมันอยู่ตรงนี้นะครับ city limit sign post อยู่ตรงนี้นะบอกว่าความเร็วเนี่ยเท่าไหร่เสร็จแล้วเขาบอกว่าที่เวลา t เท่ากับศูนย์ t เท่ากับศูนย์นะครับที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับเขาอยู่ห่างจากไอ้ตัว sign post เนี่ยนะครับห้าเมตรนะครับที่เวลา t เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็เขามีความเร่งนะครับนี่นี่นะมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้สมมติผมให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วกันและนี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับมันมีความเร่ง a เท่ากับ สี่จุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคำถามก็คือว่านะครับแล้วเขาตรงนี้เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีเห็นไหมครับเขาบอกว่าให้หาตำแหน่งของมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วก็หาความเร็วที่เวลา t เท่ากับสองนะครับข้อ A ก่อนอันนี้เรามาหาข้อ A ครับข้อ A หาตำแหน่งกับความเร็วครับให้หา position ของเขากับความเร็วที่เวลา t เท่ากับสองอ่ะคราวนี้เรามาดูเริ่มต้นนะครับที่เวลา t เท่ากับศูนย์นะครับเขามีความเร็วต้นอยู่ที่ สิบห้า เมตรต่อวินาทีเนาะเพราะฉะนั้นสมการที่เราใช้เนี่ย s ในแนวแกน x เนาะเท่ากับ u t นะครับบวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะครับนี่คือนับตั้งแต่เวลา t เท่ากับศูนย์นะครับ u ก็คือ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับคูณกับเวลาก็คือ สอง วินาที บวกกับเศษหนึ่งส่วนสองครับ a คืออะไรครับ a คือ สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ t ก็คือ สอง วินาทีทั้งหมดกำลังสองนะครับตรงนี้ก็ได้ sx นะครับ sx ก็คือระยะทางวัดจากตำแหน่ง t เท่ากับศูนย์เนาะนะครับไปจนถึงนะครับ t เท่ากับสองนะครับนี่คือ sx นะครับ ตรงนี้ก็กดเครื่องคิดเลขได้นะครับ กดเครื่องเลขออกมาเนี่ย ก็จะได้เป็น สามสิบแปด เมตร นะครับ จะได้ประมาณ สามสิบแปด เมตร คราวนี้ถ้าเกิดเทียบ เทียบกับ sign post นะครับ ที่บอก city limit ก็คือเทียบกับไอ้ ไอ้เนี่ยนะครับ ตัวสีดำตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับอะไรครับ นะครับ S S ที่ได้ total เนาะ S รวม จะเท่ากับ ห้า เมตร บวกกับ สามสิบแปด เมตรนะครับ ซึ่งก็เท่ากับ สี่สิบสาม เมตรนะครับ นี่คือ เอส เอ็กซ์ ถ้าเกิดนับเทียบกับ sign post แต่ถ้านับเทียบกับที่ศูนย์นะครับ อันนี้คือเทียบกับที่ศูนย์ เทียบกับ t เท่ากับศูนย์วินาที อันนี้คือเทียบกับ sign post นะครับ มันไม่เหมือนกัน เห็นไหม อันนี้คำถามเป็นคำถามหนึ่งก็คืออะไรครับ ความเร็วนะครับ เราก็หาความเร็วได้นะครับ ก็คือเนื่องจากระบบเราเนี่ยความเร่งมันคงที่นะครับ นี่มันก็คือ เอ่อ หาความเร็วครับ v เท่ากับ u บวก at ก็ u ก็คือ สิบห้า นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ บวกกับ a a ก็คือ สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เวลาก็คือ สอง วินาทีนะครับ ซึ่งตัวนี้ลบคูณหารออกมาก็ได้ ยี่สิบสาม เมตรต่อวินาที นี่คือ v นะครับ ที่เวลาอะไรครับ ที่เวลา t เท่ากับสอง หรือถ้าเราจะเขียนก็คือ v t เท่ากับสองเนี่ยนะครับ เท่ากับ ยี่สิบสาม เมตรต่อวินาที นี่คือข้อ A เสร็จละคำถามต่อมาข้อ B ครับ ข้อ B ก็บอกว่า where is he when his speed is twenty-five meter per second นะครับ ก็คือเขาอยู่ที่ไหนครับ เมื่ออัตราเร็วเขาเนี่ยเป็น ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะ ข้อนี้เราสามารถใช้นะครับสูตรนะครับ ก็คือข้อ B นะครับ ข้อ B เนี่ยเราอยากได้อะไรครับ เราอยากได้ตำแหน่งของเขานะครับ ตำแหน่งของเขาที่อัตราเร็ว ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ เรารู้ความเร็วต้นเนาะก็คือ สิบห้า เรารู้ความเร็วปลายก็คือ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเรารู้ v นะครับ แล้วก็เรารู้ u นะครับ วันความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส โอเคไหม สอง เอ เอส นะครับ v คืออะไรครับ v ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวกด้วยสองนะครับ คูณด้วย a a ซึ่งก็คือ สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง s s คือตัวที่เราต้องการหาครับ ก็คือตำแหน่งของเขานะครับ ก็ยกกำลังสองอะไรเรียบร้อยครับ ก็คือ x ก็คือ s เราเนี่ยนะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เอ้ยเมตรต่อวินาทีเฉยไม่มีกำลังสองเมตรต่อวินาที นะครับแล้วก็ลบ กับสิบห้า เมตรต่อวินาทีทั้งหมดกำลังสองนะครับหารด้วยอะไรครับ หารด้วยสองนะครับคูณกับสี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง งั้นตรงนี้ก็เท่ากับ ห้าสิบเมตร นะครับอันนี้คือเทียบกับที่เวลา t ศูนย์เนาะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับ signpost ล่ะครับ นั่นก็คือต้องบวกเข้าไปด้วยห้านะครับเพราะฉะนั้นก็คือ s เท่ากับ นะครับห้าสิบ เมตรนะครับแล้วก็บวกกับห้าเมตร นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับห้าสิบห้าเมตร เห็นไหมครับคราวนี้มันขึ้นอยู่กับเทียบกับอะไรถ้าเทียบกับที่เท่ากับศูนย์นะครับระยะทางที่เขาเคลื่อนที่ได้เนาะจนกว่าเขาจะมีความเร็วยี่สิบห้าเมตรต่อวินาทีเนี่ยก็คือเขาต้องเคลื่อนที่ไปห้าสิบเมตรละ นะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับ signpost ก็คือเขาเคลื่อนที่ไปห้าสิบห้าเมตรนะครับ